เรื่องย่อละครนางร้ายที่รัก พิมพ์ชนก ดารานางร้ายสุดฮอตในวงการบันเทิง ได้รับมรดกมหาศาลในฐานะทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลทรัพย์ไพศาลอนันต์ หลังจากสูญเสียพรรณรายที่เลี้ยงเธอมาอย่างเอาอกเอาใจ ราวกับเธอเป็นราชินีองค์น้อยๆ ทำให้เธอเติบโตมาอย่างหรูหรา หยิ่งทะนง เหวี่ยงวีนไม่ไว้หน้าใคร และเอาแต่ใจตัวเองเป็นที่สุด พิมพ์ชนกก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจากการทาบทามของชาลี แมวมองหน้าใหม่หัวใจสีม่วง ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบปริญญาตรี ชาลีหวังปั้นให้พิมพ์ชนกเป็นนางเอกดาวรุ่งดวงใหม่ แต่ด้วยความปราดเปรียวสวยเฉี่ยว มีเสน่ห์ไม่เหมือนใคร ทำให้พิมพ์ชนกโด่งดัง และมีชื่อเสียงจากการพลิกบทบาทเป็นนางร้ายในละครโทรทัศน์มากกว่า แท้จริงแล้วพิมพ์ชนกไม่ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงเพื่อชื่อเสียง แต่เพราะเธอต้องการแสดงตัวตนให้ใครคนหนึ่งได้รับรู้ ใครคนที่เธอรอคอยจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง พิมพ์ชนกใช้ชีวิตอยู่ในคฤหาสน์หรูตามลำพังคนเดียว โดยให้ป้าสัน แม่บ้านเก่าแก่และสาวใช้คนอื่นแยกออกไปอยู่เรือนเล็กหลังคฤหาสน์ เพราะไม่ต้องการเห็นใครเข้ามาเดินวุ่นวายให้รำคาญตาเวลาเธออยู่บ้าน แม่บ้านและสาวใช้จึงต้องเตรียมทำอาหารเช้าไว้ให้พิมพ์ชนกก่อนตื่นนอน จัดการงานบ้านและเตรียมอาหารเย็นก่อนพิมพ์ชนกกลับจากเลิกงาน หลายคืนติดต่อกัน พิมพ์ชนกฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งในบึงใหญ่เวิ้งว้าง เสียงเรียกของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดทรมาน พิมพ์ชนกพยายามเพ่งมองใบหน้าหญิงสาวคนนั้น แต่ก็ถูกม่านหมอกบดบัง ทำให้มองไม่เห็นสักที ชาลีบอกว่าพิมพ์ชนกเครียดกับละครผีเรื่องใหม่ที่กำลังจะเปิดกล้อง จึงทำให้เก็บมาฝันเป็นตุเป็นตะ แต่พิมพ์ชนกกลับรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ที่ทำให้เสียงเรียกของผู้หญิงคนนั้นยังดังอยู่ในความคิดตลอดเวลา นาทีสิงหฤทธิ์ผู้กองหนุ่มฝีมือดีจากกองปราบกับศาสตรา ตำรวจลูกพี่ลูกน้องของเขา ได้รับคำสั่งให้นำกำลังตำรวจนอกเครื่องแบบมาดูแลความเรียบร้อยในงานประกาศรางวัลมาลาทองคำ ที่จัดขึ้นสำหรับดารานักแสดง โดยมีภรรยาท่านนายกรัฐมนตรีมาเป็นประธานในงาน และแขกผู้มีชื่อเสียงทางธุรกิจและวงการบันเทิงมาร่วมงานอย่างคับคั่ง นาทีเบื่อหน่ายงานโชว์ที่ต้องปั้นหน้าเสแสร้งเข้าหากันอย่างนี้มาก ผิดกับศาสตราที่ดูจะมีความสุขกับการมองดาราสาวสวยแต่งชุดหวือหวาประชันความสวย เดินกรีดกรายมาบนพรมแดง พิมพ์ชนกเข้างานมาดุจนางพญาหงส์ในชุดเดรสเกาะอกสีแดงเพลิงยาวกลอมพื้น กลบรัศมีดาราคนอื่นจนหมดสิ้น แสงแฟลชวูบวาบจากนักข่าวทุกคนพุ่งความสนใจไปยังเธอคนเดียว แล้วสายตาคมกริบของนาทีก็ชะงักค้างในความงดงามและมีเสน่ห์ของพิมพ์ชนก จนศาสตราออกปากแซวว่าอินทรีหนุ่มต้องมนต์สะกดนางพญาหงส์เข้าแล้ว พิมพ์ชนกได้รับรางวัลนักแสดงนำฝ่ายหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี ตามที่สื่อบันเทิงหลายสำนักคาดการไว้ เนตรกมล นางเอกแสนหวานผู้ร่วมวงการ แสดงความยินดีกับพิมพ์ชนกอย่างชื่นชม ต่างจากดวงแขและพิไล สองเพื่อนซี้นางร้ายในวงการรุ่นเก่า ที่ถูกรัศมีของพิมพ์ชนกเขี่ยจนเกือบตกกระป๋อง ได้แต่เฝ้ามองพิมพ์ชนกด้วยความอิจฉาตาร้อน คิดหาทางเขี่ยพิมพ์ชนกกระเด็นออกจากวงการบันเทิงให้ได้ ผู้หญิงในบึงใหญ่ยังคงเรียกร้องพิมพ์ชนกในฝัน คราวนี้พิมพ์ชนกกำลังจะได้เห็นใบหน้าที่ชัดเจนของเธอ ถ้าไม่ถูกชาลีปลุกขึ้นมาดูพาดหัวข่าวบันเทิงทุกฉบับ ที่มีรูปพิมพ์ชนกสวยเด่นเป็นสง่าขึ้นไปรับรางวัลอันทรงเกียรติ พิมพ์ชนกภูมิใจกับรางวัลที่ได้รับ แต่ต้องสะดุดตากับข่าวกรอบเล็ก มีรูปพบศพผู้หญิงในบึงร้างแห่งหนึ่งแถวรังสิต ระบุชื่อนางสาวสายธารประเสริฐวรการ จมน้ำเสียชีวิตไม่ต่ำกว่าหนึ่งสัปดาห์ พิมพ์ชนกมองรูปและชื่อในข่าวนั้นด้วยความตกใจสุดขีด พิมพ์ชนกหยิบกล่องลายลูกไม้เก่าที่เก็บซ่อนในตู้เสื้อผ้าชั้นบนสุดลงมา เปิดกล่องดูรูปถ่ายสีซีดจางขึ้นมาดูอย่างใจหาย เห็นเด็กหญิงตัวเล็กวัยเจ็ดขวบ ที่มีแววตาเศร้าถ่ายรูปคู่กับเด็กหญิงวัยเก้าขวบ ที่ยิ้มร่าเริงสดใส ด้านหลังรูปถ่ายเขียนชื่อด้วยลายมือเด็ก พี่พิมพ์กับน้องน้ำ ภาพในวันเด็กของพิมพ์ชนกย้อนกลับมาในความคิด พิมพ์ชนกกับสายธาร คือพี่น้องต่างสายเลือดร่วมสถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านแสงประทีป ทั้งสองผูกพันกันมาก พิมพ์ชนกรักและปกป้องสายธารดุจพี่น้องแท้ๆ แต่ทั้งคู่ก็ต้องแยกจากกัน เพราะมีพ่อแม่ใหม่มารับอุปการะสายธารไปก่อน จากนั้นไม่นาน พนราหญิงม่ายเศรษฐีผู้ไม่มีทายาทสืบสกุลก็มารับพิมพ์ชนกไปเป็นบุตรบุญธรรม ความลับในวัยเด็กของพิมพ์ชนก มีเพียงชาลีกับปาสันเท่านั้นที่รู้ ใครคนนั้นที่พิมพ์ชนกหวังจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง คงไม่มีวันเป็นจริง เมื่อสายธาร น้องสาวที่เธอให้ชาลีจ้างนักสืบเอกชนตามหามานานได้เสียชีวิตแล้ว พิมพ์ชนกกับชาลีไปงานศพสายธารในคืนสุดท้าย แอบเฝ้ามองบรรยากาศงานศพอยู่ในรถ เพราะไม่อยากให้เป็นจุดสนใจ จนแขกเหลือทยอยกลับจนหมด พิมพ์ชนกจึงเข้าไปเคารพศพสายธารด้วยหัวใจแหลกสลาย ซึ่งไม่คาดคิดว่าจะเจอกับพิพัฒน์ น้องชายเนตรกมล ซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของสายธาร หลังกลับจากงานศพสายธาร พิมพ์ชนกร้องไห้จนหลับไป สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกที เพราะมีมือเย็นเฉียบแตะที่ขาเธอ พิมพ์ชนกเห็นร่างสายธารร้องไห้อยู่ปลายเตียงของเธอ เธอไม่ได้ฝัน เธอเห็นสายธารอยู่ตรงหน้าจริงๆ เสียงโทรศัพท์ของพิพัฒน์ปลุกให้พิมพ์ชนกตื่นจากภวังค์ สายธารก็หายไปแล้ว พิพัฒน์นัดเจอพิมพ์ชนก บอกความจริงเรื่องสายธารเป็นผู้หญิงไซไลน์ ตอนแรกพิพัฒน์เจ็บปวดและรับไม่ได้ แต่สุดท้ายก็ให้อภัย เพราะความรักที่เขามีต่อสายธาร และวางแผนที่จะแต่งงานกัน แต่ดนัยกับสมภพสองพี่น้องนายทุน และเจ้าพ่อแห่งวงการบันเทิง ที่เคยใช้บริการสายธารบ่อยๆไม่ยอมเลิกกับสายธาร ทั้งสองขู่เอาชีวิตสายธาร ทำให้สายธารหวาดกลัว และอัดคลิปเสียงขู่ฆ่า และคลิปเสียงของดนัยที่โทรนัดให้สายธารไปพบที่บึงร้าง ไม่งั้นจะแฉรูปโป๊ของสายธารที่แอบถ่ายไว้ สายธารจึงขู่กลับว่าจะเปิดเผยเรื่องทั้งหมดกับสื่อ หลังจากสายธารตาย มือถือของเธอก็หายไป พิพัฒน์มั่นใจว่าดนัยกับสมภพร่วมมือกันฆ่าปิดปากสายธาร พิมพ์ชนกหดหู่กับเรื่องของสายธารที่เธอได้รับรู้ ความรู้สึกผิดเกิดขึ้นในใจของพี่สาวต่างสายเลือด ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ สายธารก็คงไม่มีชะตากรรมแบบนี้ เพราะเธอไปอ้อนวอนขอให้สามีภรรยาคู่นั้นรับสายธารไปอยู่ด้วย สามีภรรยาครอบครัวประเสริฐวรการถูกใจ และเลือกรับอุปการะพิมพ์ชนก แต่พิมพ์ชนกอยากให้สายธารได้อยู่สบาย มีครอบครัวที่อบอุ่น จึงเสียสละโอกาสนั้นให้น้อง โดยหารู้ไม่ว่าเธอได้ส่งสายธารไปสู่เงื้อมือมัจจุราช ครอบครัววรการย้ายที่อยู่ทันทีที่ได้ตัวสายธารไป ทำให้บ้านแสงประทีปติดต่อไม่ได้ พิมพ์ชนกขาดการติดต่อกับสายธาร ทั้งที่ทั้งสองสัญญาจะไม่ทิ้งกัน สายธารถูกเลี้ยงให้เติบโตมาอย่างดี และถูกพ่อแม่ใจยักษ์บังคับให้สายธารขายตัวกับเสี่ยกระเป๋าหนักมากหน้าหลายตา โดยที่เธอไม่อาจขัดขืนได้ หลังจากพ่อแม่สายธารติดหนี้พนัน จึงพากันหลบหนีไปชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน ทำให้สายธารหลุดพ้นจากวังวนอุบาท คิดเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพิพัฒน์ แต่ต้องมาเจอเวรกรรมเก่าจากดนัยและสมภพตามหลอกหลอนไม่หยุด พิมพ์ชนกคิดแก้แค้นเพื่อกระชากหน้ากากนายทุนชั่วในวงการบันเทิงของดนัยกับสมภพ ให้สาสมกับที่สายธารถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ เสียงลมหวีดหวิวและเสียงกระซิบแผ่วเบาของสายธารเตือนพิมพ์ชนกว่าอันตราย แต่พี่สาวผู้รักน้องสุดหัวใจ มุ่งมั่นจะทวงความยุติธรรมให้สายธารโดยไม่เกรงกลัวอะไรทั้งนั้น พิมพ์ชนกก็ได้รับจดหมายลึกลับขู่เอาชีวิต ให้พิมพ์ชนกเลิกตามสืบเรื่องสายธาร มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับพิมพ์ชนกในกองถ่าย และระหว่างทางกลับบ้านหลายครั้ง พิมพ์ชนกคิดว่าเป็นการกลั่นแกล้งจากดวงแขกับพิไลศัตรูคู่แค้นในวงการ แต่ชาลีมั่นใจว่าเหตุรุนแรงครั้งนี้เป็นฝีมือฆาตกร ที่อยู่เบื้องหลังการตายของสายธาร ชาลีติดต่อกองปราบขอตำรวจมือดีมาช่วยคุ้มกันพิมพ์ชนก สารวัตรชินกฤษจึงมอบหมายให้นาที ผู้กองหนุ่มนักบู๊ไปเป็นบอดี้การ์ดดูแลความปลอดภัย และสืบเรื่องคนที่ส่งจดหมายขู่ทำร้ายพิมพ์ชนก นาทีเดือดดาลไม่พอใจ เพราะฝีมือระดับอินทรีเหล็กอย่างเขา ควรได้รับมอบหมายงานที่เสี่ยงอันตราย และได้ออกแรงมากกว่าการเฝ้าติดตามดาราไฮโซอารมณ์ร้ายอย่างพิมพ์ชนก แต่เขาก็จำเป็นต้องทำตามคำสั่งนายอย่างเลี่ยงไม่ได้ มัทุรสบุกมาอาละวาดพิมพ์ชนกถึงกองถ่ายละคร เพราะรู้ว่าพิมพ์ชนกนัดพบดนัยสามีของเธอบ่อยๆ เพื่อพูดคุยเรื่องงานที่ดนัยเป็นนายทุนใหญ่ผลิตละครและรายการโทรทัศน์ เนตรกมลเข้ามาช่วยอธิบาย ก็ถูกมัทุรสตบจนเสียหลัก เคราะห์ดีที่นาทีเข้ามารับตัวเนตรกมลไว้ทัน นาทีประกาศตัวเป็นบอดี้การ์ดดูแลพิมพ์ชนก และขัดขวางมัทุรสไม่ให้ทำร้ายพิมพ์ชนกกับเนตรกมล จนมัทุรสต้องล่าถอยไป พิมพ์ชนกโวยวาย ไม่ยอมรับนาทีเป็นบอดี้การ์ด เพราะต้องการเข้าถึงตัวดนัยกับสมภพ โดยไม่มีใครล่วงรู้แผนของเธอ แต่ชาลียื่นคำขาดให้พิมพ์ชนกมีบอดี้การ์ดเพื่อความปลอดภัย ถ้าคิดจะหาหลักฐานเล่นงานตัวฆาตกร โดยจะมีเพียงพิมพ์ชนก ชาลี และพิพัฒน์เท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ พิมพ์ชนกแกล้งรับปากชาลี แต่ในใจคิดหาวิธีที่จะให้นาทีทนไม่ได้จนลาออกไปเอง ชาลีให้นาทีย้ายเข้ามาอยู่ในคฤหาสน์ของพิมพ์ชนก และห้องพักนอนติดกับพิมพ์ชนก สร้างความเบี่ยงวีนให้กับพิมพ์ชนกที่ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายในบ้านของตน ชาลีเกลี้ยกล่อมและย้ำเรื่องข้อตกลงของเขากับพิมพ์ชนก จนพิมพ์ชนกค้านไม่ได้ นาทีแอบสงสัยว่าชาลีกับพิมพ์ชนกมีข้อตกลงอะไรที่เขาไม่รู้ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับคดีที่เขารับหน้าที่ตามสืบด้วย พิมพ์ชนกฝันเห็นสายธารถูกใครคนหนึ่งจับเธอกดน้ำในบึง สายธารตะเกียกตะกายเพื่อเอาชีวิตรอด พิมพ์ชนกรู้สึกเหมือนกำลังถูกจับกดน้ำไปด้วย เธอเริ่มสำลักและหายใจไม่ออก ก่อนจะกรีดร้องสุดเสียงจนสะดุ้งตื่น พิมพ์ชนกทบทวนความฝันร้องไห้รู้สึกผิดที่เป็นคนทำให้ชะตากรรมของสายธารเป็นแบบนี้ เธอคร่ำครวญโทษตัวเอง นาทีได้ยินเสียงพิมพ์ชนกร้องไห้ คิดว่าพิมพ์ชนกตกอยู่ในอันตรายจึงรีบเข้าไปช่วย เป็นครั้งแรกที่นาทีได้เห็นน้ำตาของนางพญาหงส์ พิมพ์ชนกอ้างว่าร้องไห้คิดถึงแม่ ไล่ให้นาทีออกไปจากพื้นที่หวงห้ามในห้องนอน และไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟัง นาทีตามมาเฝ้าพิมพ์ชนกที่ห้องถ่ายรายการสดตอนเช้า มีมอเตอร์ไซค์ลึกลับตั้งใจพุ่งมาชนพิมพ์ชนกขณะเดินเข้าห้องถ่ายรายการ นาทีเล่นงานคนร้ายและช่วยพิมพ์ชนกไว้ได้ แต่จับตัวคนร้ายไว้ไม่ทัน พิมพ์ชนกตื่นตระหนกและพยายามกลบความรู้สึกกลัวเอาไว้ ก่อนเริ่มถ่ายรายการ อาจารย์พิมาน ญาณสัมผัสถูกเชิญเข้ามาทำพิธีบวงสรวงให้ทีมงานในกองถ่าย ได้ทักพิมพ์ชนกให้ระวังอันตรายบางอย่างที่คิดจะทำ พิมพ์ชนกปฏิเสธไม่เข้าใจ เพราะไม่อยากให้นาทีหรือคนอื่นรู้เรื่อง ขณะให้สัมภาษณ์รายการสดกับพิธีกรหน้าใหม่สองคน พิมพ์ชนกเห็นใบหน้าพิธีกรคนหนึ่งหน้าเหมือนสายธาร ถึงกับอึ้งไป พิมพ์ชนกจึงหันความสนใจมาคุยกับพิธีกรคนแรกคนเดียว ไม่ว่าพิธีกรสาวอีกคนจะถามอะไรเธอก็ไม่ตอบ ไม่มองหน้า จนจบรายการก็หนีเข้าห้องแต่งตัวไป พิธีกรหน้าคล้ายสายธารถึงกับร้องไห้ ไม่เข้าใจว่าพิมพ์ชนกเกลียดอะไรตน ทีมงานพากันซุบซิบนินทาถึงความร้ายกาจของพิมพ์ชนกให้นาทีได้ยิน นาทีตามพิมพ์ชนกเข้าไปในห้องแต่งตัว เห็นพิมพ์ชนกปาดน้ำตาแวบหนึ่ง แต่กลับหันหน้าสวยเชิดหน้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น สั่งนาทีว่าจะเดินไปทำสปาต่อ เพื่อเตรียมตัวถ่ายโฆษณาตัวใหม่ในวันรุ่งขึ้น ช่างแต่งหน้าคนหนึ่งแอบส่งข่าวไปบอกดวงแขกับพี่ไลทันที ดวงแขสบโอกาสคิดหาทางแก้แค้นพิมพ์ชนกที่แย่งโฆษณาชิ้นนี้ไปจากตน ดวงแขกับพี่ไลทำทีมาทำสปาก่อนพิมพ์ชนกจะมาถึง และแอบใส่ครีมกำจัดขนลงในครีมบำรุงพิมพ์ชนกเดินทางมาถึงปะทะคารมกับดวงแขคู่อริ นาทีคอยสังเกตพิรุธของดวงแขกับพี่ไล ว่าอยู่ในข่ายผู้ต้องสงสัยขู่ทำร้ายพิมพ์ชนกหรือเปล่า มยุรีเจ้าของสปาชื่อดังขอร้องให้ทั้งสามอย่ามีเรื่องกัน เพราะมีนักข่าวเป็นลูกค้าในร้าน ไม่อยากให้เป็นข่าวดังตามหน้าสื่อบันเทิง ก่อนกลับดวงแขชื่นชมครีมบำรุงคิ้วตัวใหม่ของมยุรี ทำให้พิมพ์ชนกสนใจอยากลองบ้าง ศาสตราโทรบอกนาทีเรื่องทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์คนร้ายเป็นทะเบียนปลอม ทำให้ติดตามตัวคนร้ายยาก และจดหมายขู่เอาชีวิตพิมพ์ชนกก็ตรวจไม่พบรอยนิ้วมือ อิงออนลูกสาวสารวัตรชินกฤษส่งข้อความและโทรจิกนาที จนนาทีจำต้องรับสายและหลอกว่ากำลังปฏิบัติภารกิจในซ่องโสเภณี ทำให้อิงออนโวยวายไม่พอใจมาก นาทีรู้จักอีกแง่มุมดีๆของพิมพ์ชนกจากป้าสัน หรือป้าศรีแม่บ้านวัยสี่สิบที่ถูกสามีทำร้ายจนเสียโฉม พิมพ์ชนกจึงออกเงินให้ป้าสันไปทำศัลยกรรมจนหน้าสวย และช่วยป้าสันให้รอดพ้นจากสามีใจร้าย นาทีสงสัยความสัมพันธ์ระหว่างพิมพ์ชนกกับดนัย ที่ทำให้มัทุรสหึงหวงจนต้องมาอาละวาดบ่อยๆ พิมพ์ชนกโกรธนาที เพราะคิดว่าเขากำลังดูถูกเธอว่าใช้ร่างกายเป็นสะพานให้ได้งานจากดนัย แต่เธอไม่ยอมอธิบายว่าทำไมต้องหาโอกาสเข้าใกล้ดนัยบ่อยครั้ง กลางดึกพิมพ์ชนกกรีดร้องลั่นคฤหาสน์เมื่อพบว่าขนคิ้วของเธอร่วงจนหมด สร้างความขำและคนปวดหัวให้นาทีที่ต้องหาทางแก้ปัญหาให้พิมพ์ชนกโดยด่วน นาทีตัดผมหน้าม้าปิดบังคิ้วให้พิมพ์ชนก เป็นทรงที่แปลกตาแต่น่ารักดีสำหรับเธอ แนะนำให้พิมพ์ชนกสั่งชาลีแทรกคิวแอนนา ช่างแต่งหน้าเทพจอมวีนด่วน แม้จะยากลำบากแค่ไหน ชาลีก็ต้องได้คิวแต่งหน้าของแอนนามาให้ได้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าผ่านไปด้วยดี งานถ่ายโฆษณาราบรื่น พิมพ์ชนกอารมณ์ดี และรู้สึกดีกับนาทีจนชาลีผิดสังเกต ที่ผู้กองขี้เก๊กกับคุณนายเอาแต่ใจญาติดีกันได้ ศาสตราตามชาลีไปหาหลักฐาน และตรวจสิ่งผิดปกติที่สปาของมยุรี เพื่อหาว่าใครกลั่นแกล้งพิมพ์ชนก จึงรู้ว่ามยุรีกำลังถูกลูกค้าหลายคนรุมเอาเรื่อง เพราะขนคิ้วร่วงเหมือนพิมพ์ชนก แต่ดวงแขและพี่ไลกลับไม่เป็นอะไร ทั้งที่เริ่มใช้ครีมยี่ห้อนี้เป็นสองคนแรก พิมพ์ชนกมั่นใจว่าดวงแขกลั่นแกล้งเธอ จึงคิดเอาคืนด้วยการติดต่อขอพบดนัย เพื่อใช้เสน่ห์อ้อนวอนขอเสียบงานพิธีกรแทนดวงแข นทีไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ เพราะไม่อยากให้พิมพ์ชนกสร้างศัตรู และไม่อยากให้พิมพ์ชนกเปลืองตัว แต่พิมพ์ชนกมั่นใจว่ามีนทีคอยปกป้อง แล้วจึงไม่กลัวอะไรทั้งนั้น ทำให้นทีรู้สึกหวั่นไหวกับความไว้วางใจของพิมพ์ชนก ดนัยยอมให้พิมพ์ชนกมาทำงานพิธีกรแทนดวงแข นทีไม่พอใจที่พิมพ์ชนกแต่งตัวยั่วยวนดนัยจนเกินงาม จึงมีปากเสียงกันหลังจากกลับคฤหาสน์ ทั้งสองพ่อแง่แม่งอนกัน และต่างคนต่างหนีเข้าห้องของตัวเอง มัทุรสอาละวาดดนัยทันทีที่กลับถึงบ้าน เพราะรู้ว่าดนัยแอบนัดเจอกับพิมพ์ชนก ดนัยจึงออกไปดื่มเหล้าและปรับทุกข์กับสมภพน้องชาย ดนัยพูดเป็นนัยว่ารักพิมพ์ชนกจริง และสั่งห้ามสมภพยุ่งวุ่นวายกับพิมพ์ชนกเด็ดขาด แม้สองพี่น้องจะผลัดเปลี่ยนกันชมเชยผู้หญิงคนเดียวกันมาตลอด แต่สำหรับพิมพ์ชนกคือข้อยกเว้น ดวงแขถูกสื่อบันเทิงเล่นงานอย่างหนัก จนถูกถอดจากงานละครและงานพิธีกร ดวงแขวางแผนกับพี่ไลหาทางแก้แค้นพิมพ์ชนก พิมพ์ชนกแนะนำเนตรกมลให้รู้จักนทีบอดี้การ์ดส่วนตัวอย่างเป็นทางการ ที่กองถ่ายละครเรื่องใหม่ เนตรกมลถูกใจนทีตั้งแต่ที่เคยช่วยเธอคราวก่อน จึงชวนนทีพูดคุยด้วย แต่นทีกลับพูดถึงแต่พิมพ์ชนกในแง่มุมที่คนอื่นไม่เคยรู้ เพราะเขาอยู่ใกล้ชิดกับพิมพ์ชนกมาหลายอาทิตย์ ดวงแขกับพี่ไลเป็นแค่นักแสดงรับเชิญ เห็นบอดี้การ์ดอย่างนทีคุยกับกมลเนตรจึงยิ้มร้ายสบโอกาส
พิมพ์ชนกอยู่ในห้องเก็บของที่ใช้เป็นห้องแต่งตัวชั่วคราว ในห้องทึบและอับแทบไม่มีอากาศหายใจ เสียงสายธารแว่วเตือนพิมพ์ชนกพร้อมเสียงลมหวีดหวิวให้ระวังตัว จู่ๆก็มีมือลึกลับล็อกประตูห้องแต่งตัวจากด้านนอก พิมพ์ชนกตกใจทุบประตูเรียกก็ไม่มีใครได้ยิน เพราะทีมงานคนอื่นวุ่นวายกับการเซตฉากเซตไฟ แต่งหน้าแต่งตัวนักแสดงคนอื่น นทีตามหาพิมพ์ชนก ก่อนจะพังประตูห้องแต่งตัวเข้าไป พบว่าพิมพ์ชนกเป็นลมอยู่ในนั้น ชาลีกับเนตรกมลเอายาดมและพัดให้พิมพ์ชนกจนฟื้นคืนสติ ทีมงานต่างโจษจันกันว่าพิมพ์ชนกโดนอาถรรพ์จากละครผีเรื่องนี้ จากการปล่อยข่าวของดวงแขกับพี่ไล พิมพ์ชนกมั่นใจว่าเป็นฝีมือของดวงแขกับพี่ไล แต่ทั้งสองปฏิเสธ แกล้งบีบน้ำตา Drama ว่าชีวิตกำลังย่ำแย่ ยังจะถูกพิมพ์ชนกกล่าวหาอีก นทีเห็นมัทุรสแอบซุ่มดูพิมพ์ชนกมุมหนึ่งด้วยแววตาร้าย มัทุรสหลบหนีไปทันทีที่ตกเป็นเป้าสายตานที ทำให้นทีสงสัยว่าดวงแขหรือมัทุรสที่เป็นคนขู่เอาชีวิตพิมพ์ชนกกันแน่ ชาลีพาพิมพ์ชนกมาหาอาจารย์พิมาน เพื่อสอบถามเกี่ยวกับวิญญาณของสายธารมีจริงหรือเปล่า อาจารย์พิมานพูดแต่เรื่องเวรกรรมที่ต้องชดใช้ ทำให้พิมพ์ชนกปักใจว่าเธอต้องชดใช้หนี้ชีวิตของสายธารให้ได้ นาทีเฝ้ารออยู่นอกบ้านอาจารย์พิมานอย่างเอือมระอา เพราะไม่เชื่อเรื่องงมงายแบบนี้ พิพัฒน์หลบเนตรกมลมาหาพิมพ์ชนกที่กองถ่าย บอกว่าแอบเข้าไปค้นมือถือสายธารในบ้านดนัยกับสมภพไม่สำเร็จ อยากให้พิมพ์ชนกหาทางเข้าไปหาหลักฐานที่ห้องทำงานดนัยกับสมภพในบริษัท ลมกรรโชกแรง พิมพ์ชนกได้ยินเสียงสายธารชัดเจนว่าอันตราย พิมพ์ชนกเข้าใจว่าสายธารต้องการมาเตือนเรื่องที่เธอกำลังสืบ ยิ่งเป็นแรงผลักดันให้เธอมุ่งมั่นจะจับตัวดนัยเข้าคุกให้ได้ นาทีสงสัยว่าพิพัฒน์กับพิมพ์ชนกมีลับลมคมในอะไรกัน ทำไมน้องชายถึงไม่ไปหาเนตรกมลพี่สาว แต่กลับมาคุยกับพิมพ์ชนกแทน พิมพ์ชนกแก้ตัวว่าพิพัฒน์เป็นแฟนคลับละคร แต่นาทีไม่เชื่อ เนตรกมลรักน้องชายมาก จึงเตือนพิพัฒน์เรื่องชอบพิมพ์ชนก เพราะไม่อยากให้พิพัฒน์เสียใจ เพราะคนอย่างพิมพ์ชนกอยู่สูงเกินกว่าที่จะมองพิพัฒน์ พิพัฒน์ปฏิเสธหาว่าเนตรกมลเล่นละครมากเกินไปจนผูกเรื่องเองคิดไปเอง ทั้งที่ความจริงไม่มีอะไร ดนัยกับสมภพแจงรายละเอียดงานพิธีกรเทปแรก พิมพ์ชนกตกใจมาก เมื่อรู้ว่าจะต้องไปเป็นพิธีกรถ่ายทำรายการที่บ้านแสงประทีป อดีตที่พิมพ์ชนกอยากลืมมาสิบกว่าปี สมภพแอบลอบมองความสวยสง่าของพิมพ์ชนกอย่างน่าชื่นชม อย่างนี้นี่เอง พี่ชายของเขาถึงกับหวงแหนและอยากจะครอบครองพิมพ์ชนกไว้คนเดียว ดนัยเห็นสายตากรุ้มกริ่มของสมภพเริ่มไม่ไว้ใจ พิมพ์ชนกยังโดนลอบทำร้ายอยู่ตลอด แม้นาทีจะช่วยเธอรอดพ้นอันตราย แต่ก็ไม่สามารถสืบได้ว่าใครเป็นจอมบงการและฆาตกรที่แท้จริง แต่พิมพ์ชนกก็ยังดื้อที่จะเอาตัวเข้าไปเสี่ยงตลอด สุดท้ายใครคือฆาตกรที่ฆ่าสายธาร และบงการฆ่าพิมพ์ชนก ติดตามชมละครนางร้ายที่รัก ทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ทางช่อง สาม